สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Paerlamind Channel นะคะ มาดูกันดีกว่า Pick a Card ในวันนี้นะคะ หัวข้อฉันจะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ยังไงนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามนะคะ ทำใจให้สงบนะคะ นิ่งๆนะคะ นึกถึงคำถามของตัวเองเอาไว้ ฉันจะผ่านช่วงเวลานี้ปัญหานี้ไปได้ยังไงนะคะ แล้วลืมตาขึ้นเลือกกองไพ่ได้เลยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ น้ององุ่นนะนะคะอ่ะมาดูกันฉันจะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ยังไงนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะเร่งรีบในการทำอะไรทุกอย่างไปหมดเลย ไม่ค่อยมีเวลาในการที่จะแบบเออระเหย เอ่ยเฉื่อย หรือมีเวลาที่จะแบบจดจ่อกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เวลากินข้าวก็ยังต้องรีบ ไม่ได้แบบลิ้มรสอาหารอย่างเพลิดเพลินหรืออย่างมีสตินะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ยใช้เวลาในการเคี้ยว ใช้เวลาในการแบบจดจ่ออยู่กับปัจจุบันขณะ แล้วก็ทำสิ่งต่างๆโดยไม่ต้องเร่งรีบนะคะ ก็ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์หรือเก็บเกี่ยวสิ่งต่างๆนะคะ แล้วก็รับฟังในสิ่งที่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากจะรับฟังมาก่อนนะคะ แล้วก็เก็บมาเรียนรู้นะคะ เพราะว่าตอนนี้มันคุณอาจจะเผชิญปัญหาสถานการณ์ที่มันแบบไม่ง่ายสำหรับคุณเลย รู้สึกว่าเป็นแบบทำให้คุณหงุดหงิดสับสนใจวุ่นวายใจ แต่คุณก็แบบเออ ฉัน ฉันจะเอาตัวเองออกจากตรงนี้ได้ยังไง แต่ฉันก็ไม่ ไม่อยากจะยอมรับว่าจริงๆแล้วอ่ะ บางอย่างอ่ะ คุณก็ยังทำในสิ่งที่มันทำให้เกิดปัญหาอยู่ตลอดเวลานะคะ บางทีคุณอาจจะต้องลองหยุดทำทุกสิ่งในตอนนี้นะคะ แล้วก็ลองอยู่นิ่งๆกับตัวเอง แล้วลองเปิดใจให้กว้าง รับฟังจากผู้อื่นให้มากขึ้นนะคะ รับฟังแล้วดูว่าเอามาประยุกต์ใช้กับตัวเองได้ยังไง แล้วก็เก็บเกี่ยวสิ่งต่างๆรอบๆตัวให้มากขึ้นนะคะ เขาจดจ่อกับสิ่งต่างๆรอบตัวให้มากขึ้น เก็บเกี่ยวประสบการณ์ เก็บเกี่ยวความรู้สึก เก็บเกี่ยวช่วงเวลาแห่งความทรงจำนะคะ แล้วก็เปิดใจให้กว้างเนาะ อย่าเพิ่งตัดสิน หรืออย่าเพิ่งแบบดื้อรั้นในการที่จะทำอย่างนี้ต่อไป เพราะคุณก็รู้เองว่า สิ่งเนี้ยที่คุณทำอยู่อะมันทำให้เกิดปัญหาในตอนนี้นะคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรอีกจงรู้คุณค่าของตัวเอง คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่มั่นใจในคุณค่าของตัวเอง หรือคิดว่าคุณอาจจะต้องเจอปัญหาแบบนี้แน่ๆเลยหรือคิดว่าคุณน่ะจะต้องไม่ดีพอแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านะคะนะเขาบอกว่าให้หยุดพักความคิดเสียบ้างความคิดที่ทำร้ายตัวเองไม่ บั่นทอนความเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองออกไปนะคะแล้วก็ไม่ต้องสนใจความคิดของคนอื่นอีกต่อไปแล้วนะคะเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองบ้าง ในแง่ที่แบบว่าความคิดของคนอื่นที่มันบั่นทอนเราอะนะคะไม่ใช่ความ มันจะคนละประเด็นกับอันนี้นะอันนี้จะเป็นคำแนะนำที่คนอื่นเขาแนะนำเราหรือตักเตือนเราแต่อันเนี้ยคือเป็นแบบความคิดเห็นที่มัน toxic อะค่ะความคิดเห็นที่มันแบบบั่นทอนเราความคิดเห็นที่มันแบบ ทำให้เราสูญเสียความมั่นใจของตัวเองหรือจริงๆแล้วอะบางทีอะความคิดเห็นของคนอื่นน่ะมันไม่สำคัญเท่าเรา คิดยังไงกับตัวเองเรารู้คุณค่าของตัวเองจริงๆหรือเปล่านะคะเพราะว่าถ้าตอนเนี้ยก่อนหน้าเนี้ยคุณอาจจะดื้อรั้นแล้วทำในสิ่งที่ต่อต้านหรืออะไรบางอย่างที่มันไปคนละทางกับสิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะคะก็เลยทำให้เกิด ความหายนะเกิดขึ้นนะคะหรือความยุ่งยากในชีวิตเกิดขึ้นเนาะนะคะถ้าคุณจะสนใจความคิดของคนอื่นคุณจะสนใจเฉพาะในแง่ที่ว่าคุณสามารถนำมันมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้าง คความคิดเห็นของคนอื่นที่มันไม่เกิดให้ไปก่อให้เกิดประโยชน์อะไรอะคุณไม่ควรสนใจมันอีกต่อไปแล้วนะคะอืมก็รู้คุณค่าของตัวเองนะคะแล้วก็หยุดเอาความคิดลบๆมาทำร้ายตัวเองได้แล้วนะคะจดจ่อกับปัจจุบันจดจ่อกับช่วงเวลาต่างๆที่คุณได้เสพความสุขหรือจดจ่อกับช่วงเวลาต่างๆที่คุณได้ทำสิ่งต่างๆดูบ้างมันจะช่วยให้ peace of mind หรือความสงบใจของคุณน่ะ ดีขึ้นแล้วก็คุณจะฝ่าฟันปัญหานี้ไปได้อย่างดีขึ้นแน่นอนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะน้องสับปะรดนะคะมาดูกันดีกว่าว่าคุณจะผ่านปัญหานี้ไปได้ยังไงนะคะ ช่วงนี้ชีวิตคุณอาจจะขาดสีสันหรือแบบใช้อะไรแบบจำเจดำเดิมๆนะคะเขาอาจจะลองให้คุณน่ะไปหาอะไรใหม่ๆบ้างเช่นแบบอะช่วงนี้อาจจะแบบ ทำอะไรเดิมๆซ้ำๆเห็นไหมมีแต่สีเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพฤติกรรมเดิมๆเขาอยากจะให้คุณน่ะไปแบบทำอะไรใหม่ๆดูบ้างหรือมองหา อะไรใหม่ๆที่มันจะทำให้คุณกระชุ่มกระชวยมากขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วงเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตคุณน่ะเป็นไปตามที่คนอื่นบอกเป็นไปตามที่คนอื่นกำหนดไว้ไม่สามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็จริงๆแล้วอะคุณยังมีความ คาดหวังบางอย่างหรือมีการที่แบบ รู้สึกว่าสถานการณ์เนี้ยมันไม่ยุติธรรมกับคุณเลยนะคะ คุณอาจจะอยากไขว่คว้าอะไรบางอย่างเอาไว้ แต่คุณรู้สึกว่าคุณติดขัดไปหมดนะคะ เขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะความปัญหาในตอนเนี้ยคุณสามารถแก้มันได้นะ แต่คุณอาจจะต้องกลับไปสำรวจตัวเองว่าคุณตัวคุณเองอ่ะมีความต้องการอะไรกันแน่นะคะ แล้วลองโฟกัสแต่สิ่งที่คุณต้องการนะคะ ปัจจัยอื่นๆ รอบข้างอื่นๆ อาจจะเป็นความสำคัญที่รองลงไป เพราะถ้าคุณมัวแต่ห่วงหน้าพะวงหลัง คุณจะไม่ได้อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็อะกองเนี้ยคุณอาจจะพะวงกับสิ่งต่างๆรอบตัว จนทำให้คุณไม่สามารถไปตามหาความฝันหรือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆได้ แบบมันมีความแบบจะไปข้างหน้าดีไหม ไปข้างหน้าแล้วก็หันหน้ามามองข้างหลังว่าแบบเออหรือฉันจะควรจะทำอีกแบบนึงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าถ้าคุณมีสิ่งที่คุณต้องการจริงๆอ่ะ คุณอาจจะต้องมุ่งไปกับทางนั้นเลยนะคะ แล้วก็ไพ่อยากจะบอกว่าตอนนี้กลับมารักตัวเองก่อน กลับมาทำอะไรที่ดีกับตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ความสนใจไปเรื่องอื่นซะ หมายถึงว่าถ้ามีความคิดอะไรที่มันไม่ดีต่อตัวเองอะค่ะ ความคิดอะไรที่มันเป็นการทำร้ายตัวเองไม่รักตัวเองเนี่ยนะ ไปสนใจอย่างอื่น สนใจอะไรใหม่ๆ คุณอาจจะจดจ่อแต่กับเรื่องเดิมๆนะคะ จดจ่ออยู่ในแพทเทิร์นเดิมๆ ชีวิตเดิมๆ ทำให้ออกจากกรอบไปไหนไม่ได้ ไปตามความฝันก็ไม่ได้ ไปตามสิ่งที่ตัวเองต้องการก็ไม่ได้ ย้ายความสนใจจากสิ่งเดิมๆของคุณเนี่ยไปสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็จงเชื่อมั่นในเวลาที่เหมาะสม ในเวลาที่เหมาะสม สิ่งต่างๆที่คุณต้องการ มันจะมาหาคุณอย่างแน่นอน ในช่วงเวลาที่คุณมีความพร้อมที่จะรับมือกับมัน ในเวลาที่คุณมีความพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ไพ่แนะนำว่าคุณอาจจะต้องหันกลับมารักตัวเองก่อน และลองเอาตัวเองออกไปจากกรอบเดิมๆ แพทเทิร์นเดิมๆ กิจกรรมเดิมๆดูบ้าง เพื่อให้คุณน่ะสามารถทำตามความฝันหรือแผนที่หวังเอาไว้ให้ได้จริงๆ ย้ายความสนใจจากปัญหาเดิมๆ เรื่องราวเดิมๆ อุปสรรคเดิมๆ แล้วลองคิดอะไรในแนวทางใหม่ๆดูบ้างนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกกองนี้นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ น้องแครอทนะคะ มาดูกันว่าคุณจะผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ยังไงนะคะ คุณอาจจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากสถานการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้น คุณอาจจะสามารถเอาประสบการณ์ในครั้งนี้ไปพูดคุยกับคนอื่นได้ หรือเรียนรู้จากคนอื่นก็ได้นะคะ ถ้าคุณคิดว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี้ย ปัญหาเนี้ยอาจจะไม่จำเป็นต้องคิดคนเดียว อาจจะปรึกษาคนอื่นเพื่อหาแนวทางใหม่ๆในการที่จะมองปัญหาเนี้ยจากมุมมองของคนอื่น ให้คนอื่นสอนคุณ หรือกระทั่งว่าลองคิดดูว่าประสบปัญหาต่างๆเนี่ย ปัญหาที่คุณประสบอยู่เนี่ย คุณจะสามารถเรียนรู้อะไรจากมันได้บ้างนะคะ เนี่ย แล้วก็ลองมองในมุมใหม่ๆนะ มองในมุมที่แบบเห็นว่า สิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่จะนำพาอะไรดีๆเข้ามาหรือเปล่าจากการที่คุณได้เรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะ จากเหตุการณ์ปัญหาที่มันเกิดขึ้น ปัญหานี้มันอาจจะมาสะท้อนอะไรบางอย่างที่คุณเคยซ่อนเอาไว้ภายใน สิ่งที่คุณเคย ทำเป็นว่าปัญหานี้มันไม่มีอยู่ในชีวิตฉัน แต่จริงๆแล้วอะปัญหานี้มันมาเพื่อสอนคุณให้คุณยอมรับและรู้ว่าปัญหานี้คุณอาจจะเคยกลบ ฝังมันเอาไว้ ปิดมันเอาไว้ มันเป็นข่าวดีนะที่ทำให้คุณน่ะได้รู้ว่า เออ คุณยังมีปัญหาตรงนี้อยู่ แล้วคุณน่ะจะจัดการยังไงกับปัญหานี้ หรือแก้ไขปัญหานี้ยังไง หรือจะ ลองสำรวจตัวเอง สำรวจใจตัวเอง มองเข้าไปในใจตัวเองว่าจริงๆแล้วอะปัญหาเนี้ย มันบอกอะไรคุณอยู่ หรือบอกว่าคุณกำลังมีแพทเทิร์นความคิดอะไรที่ซ่อนอยู่นะคะ ก็ลองดูนะ ลองสังเกตใจตัวเองดีๆนะคะ จริงๆมันเป็นข่าวดีปัญหาเนี้ยมันมาเพื่อสอนคุณ และเพื่อทำให้คุณรู้ว่าคุณยังมี อะไรบางอย่างที่คุณต้องแก้ไขที่มันซ่อนอยู่ ที่คุณเองอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ลองไปสำรวจตัวเองดีๆนะคะ ต้องมีการ explore ต้องมีการแบบลองสำรวจใจตัวเองเยอะๆ แล้วก็ให้มองว่ามันเป็นโอกาสที่เราได้กลับมาเผชิญหน้ากับตัวเอง เผชิญหน้ากับความคิดของตัวเองนะคะ นะคะ แล้วก็ผลมันจะเป็นยังไงนั้นน่ะ คุณยังไม่จำเป็นต้องไปยึดติดกับผลนะคะ มาสองใบสอดคล้องกันเลยเนาะ ยังไม่ต้องรู้ผลหรือรู้อนาคตในตอนนี้นะคะ สิ่งที่คุณอาจจะคิดว่ามันเป็น ความยุ่งยากที่คุณจะต้องไปจัดการเองทำอะไรด้วยตัวเองเพื่อแก้ไขปัญหานี้ เขาบอกว่าคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องลงมือทำอะไรเกี่ยวกับปัญหานี้ก็ได้ หรือมันไม่ได้มีไว้สำหรับคุณตั้งแต่แรกแล้ว แต่คุณอาจจะไปยึดมั่นถือมั่นกับมันก็ได้นะคะ คือให้ปล่อยเรื่องนี้ทิ้งไปเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องคิดถึงผลว่ามันจะเป็นยังไง ไม่ต้องยึดติดกับผลว่าหลังจากนี้จะยังไงต่อให้กลับมาโฟกัสที่ตัวเอง อย่างที่บอกเนาะ ไพ่บอกว่าให้กลับมาสำรวจใจตัวเอง มันเป็นโอกาสที่ทำให้คุณได้เรียนรู้ว่าอะไรบางอย่างในใจของคุณน่ะ มันยังมีปัญหาซ่อนอยู่จากเหตุการณ์นี้นะคะ ลองกลับมาสำรวจใจตัวเองดู แล้วก็สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี้ย คุณอาจจะต้องคิดว่าคุณต้องเป็นคนแก้ไขด้วยตัวเอง ไพ่บอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องแก้ไขด้วยตัวเองเลยด้วยซ้ำ คุณไม่จำเป็นต้องแก้คนภายนอกหรือเรื่องราวภายนอกคุณ แต่ให้คุณกลับมา เนี่ยแหละ สำรวจใจตัวเองค่ะนะคะ แล้วก็ลองดูว่าสิ่งเนี้ยมันสอนอะไรคุณนะคะ เพราะเรื่องนี้ไม่ได้มีไว้ให้เราลงมือทำด้วยตัวเองนะ นะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณต้องลงมือทำด้วยตัวเองอะ ก็คือการลงพัฒนาตัวเอง การทำความเข้าใจตัวเอง การเรียนรู้ตัวเองให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าปัญหาต่างๆเหล่านี้ คุณไม่ต้องไปฟะ ไปโฟกัสกับภายนอกนะคะ มันเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออำนาจของตัวคุณ อำนาจที่คุณ มีในตัวเองนะคะ แล้วคุณสามารถเลือกได้นะ โดยการที่แบบก่อนหน้านี้ปัญหานี้มันอาจจะเป็นอะไรที่คุณซ่อนเก็บไว้ไม่แสดงออก หรือคุณอาจจะเคยเป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจ จนมันนำพาคุณมาเจอปัญหานี้ คุณอาจจะต้องกลับไปสำรวจตัวเองว่าจริงๆแล้วมีอะไรที่คุณยังไม่ซื่อตรงต่อความต้องการของตัวเองนะคะ แล้วลองดูว่าคุณเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ แล้วสิ่งต่างๆภายนอกอะไม่ได้มีไว้สำหรับให้คุณไปลงมือทำนะ ให้คุณลงมือทำกับใจตัวเอง ลงมือทำกับตัวเองให้มากที่สุดนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกกองนี้นะคะ สวัสดีค่ะ